อันนี้เป็นกรณีที่น่าศึกษาผมก็เลยบอกว่าถ้าเป็นกรณียิบลูกพิษนะครับ ถ้าการเซิร์ฟเขาไปยิบลูกคนอื่นมาแล้วเขาหูตัวแล้วเขาตีไปเซิร์ฟแล้วรู้สึกว่าอ้าว พิษหรือว่ามีคนท้วง คือไปยิบลูกมาเริ่มเซิร์ฟใหม่คือทุกคนเนี่ยจะเซิร์ฟใหม่ได้หมด บ่มีการปรับแต้มนะครับเฉพาะช็อตแรกนะครับ สมมติว่าคนแรกเซิร์ฟไปแล้วบ่มีปัญหาคนสองเซิร์ฟไปแล้วบ่มีปัญหา คนที่สามเซิร์ฟออกไปแล้วลูกออก คนที่สี่ยิบลูกของคนที่ห้ามาตี คนที่ห้าทักว่าเฮ้ยเอาลูกเขาไปตีอย่าง เท่ากับว่าทุกคนสามารถเซิร์ฟใหม่ได้หมดเลย แต่คนแรกบอกว่าเขาเซิร์ฟได้ก็เพราะว่าเขาวางไปแล้วมันยิงสองได้แล้ว ก็สามารถใจซิดนั้นได้ แต่คนหนึ่งตีออกอ้าวหวานหมูละได้แก้ตัว เพราะฉะนั้นนะครับเซิร์ฟแรกถ้าเซิร์ฟยังบ่ครบ5คนเตีย ถ้ามีสลับลูกกันทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเซิร์ฟใหม่ได้หมดแต่ถ้าไข่เซิร์ฟไปแล้วรู้สึกว่ามันเป็นตำแหน่งที่พอใจแล้วก็เขามาเซิร์ฟใหม่ละเขาจะฮือมันอยู่จะอันละ เพราะฉะนั้นไข่ตีออกก็ถือว่าได้รับผลประโยชน์ไป ถ้ามีการสลับลูกนะครับ แต่ถ้าสมมติเสิร์ฟครบหมด5คนแล้ว แล้วไปหันลูกเอ้าใจลูกเขานี่ บ่มีการเสิร์ฟใหม่แล้วนะครับ สลับกันก็จริง แต่ข้างที่2กับข้างที่3คือทุกคนเล่นลูกพิษๆนั่นแหละคือจบหนึ่งสนามไปเลย ก็ปล่อยมาแล้ว5คนมีไข่หู้ตัวสักคนน่ะ เพราะฉะนั้นเอาลูกกูเล่นไปก่อน เอาลูกมึงเล่นไปก่อน จบหนึ่งสนามแล้วก็มาแลกลูกกันแล้วก็ขึ้นนะครับและแหมกรณีหนึ่ง บ่มีไข่เอาลูกไข่พิษละเสิร์ฟมา5ลูกเรียบร้อยหมดละ ครั้งที่2ลูกแรกใกล้สุด เล่นก่อนโจโลเขาเข้าไปซัดเลยเปี้ยง เอ้ามันใช่ลูกเขานี่วะ ศูนย์แต้มยังพอนะติดลบเลยนะครับคนตีลูกของคนอื่นนะครับ จะว่ายิงเข้าหรือบ่เข้ากันแล้วแต่นะครับ แต้มท่านจะโดนหักหนึ่งแต้มเพื่อที่จะเอาไปฮื้อเจ้าของลูก เพราะว่าอ้าว ลูกเขาโดนตีไปแล้วอ่ะ มันก็ครับ ได้เข้ากระเป๋าฟรีๆแล้วหนึ่งแต้ม แต่คนตีลูกเขาพิษนั่นคือสนามนั่นติดลบหนึ่งไปละ ออกจากเกมไปก่อนในเฉพาะสนามนั่น เขาจะเนี่ยจะได้ละลูกเขาโดนตีไปแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะได้ซิทธิ์ไปตีลูกของคนที่ตีลูกเขาออกไปแหละ เพื่อเก็บหนึ่งคะแนนนะครับ เขามีโอกาสตีสองครั้ง วางยิงได้อีกหนึ่งเท่ากับว่าเราจะได้สอง แต่ถ้าสมมุติว่าเขาอูซัดไปแล้วยิงจังหวะสองเปี้ยงเข้าเลยนะ ก็ได้แค่หนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ยิง จังหวะที่สองเข้าก็ได้หนึ่งแต้ม วางแล้วก็ยิงก็ได้หนึ่งแต้มในกรณีตีเขาไปตีลูกของคนที่ตีลูกของเขาไปนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกติกาที่อัน ได้ตอบคำถามเปิ้นไปว่าถ้ามันมีกรณีนี้เกิดขึ้นคือใจวิธีนี้ในการตัดสินนะครับ โอเค อันนี้มีใครมีคำถามมายังพ้องหลังจากที่ได้ลองเล่นไปแล้วครับ ถ้าอัน เดี๋ยวเขาจะลอง เล่นกันจริงๆเลยนะครับ ก้วนพิเศษสุดวันนี้นะครับใครที่มีคะแนนน้อยสุดในการเล่น นับสโตกตะกี้ ขอตัวแทน หมู่บ้านละหนึ่งคนทานน้อยที่สุดนะครับหมู่หนึ่งหมู่สามหมู่สี่หมู่แปด หมู่เก้ามีครับ ไผ่หมู่เก้า
เอาน้อย
คะแนนน้อยสุด
แค่การน้อยกันทัว
เพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้เขามีห้าหมู่เนาะ เขามีห้าหมู่แต่เขามีปลากล้วยมาแห่มหนึ่งเพราะฉะนั้น ผมจะเฮือกวนนี่มี6 คน เฮือ5 คน5 คนเนี่ยเลือกปลากล้วยมา1 คน เพื่อชิงลูกวุดบอล1 ลูกฟรีบ่ต้องลงทะเบียน เป็นกำลังใจสำหรับคนที่ทำคะแนนได้น้อยนะครับ
ทองคำไป
ส่วนที่เหลือ ใครอยากชิงเสื้อรวมก้วนกันมา5 คนต่อเสื้อ1 ตัวลงทะเบียน50 บาท คนที่1ได้เสื้อไป คนที่2ได้ตังค์50 บาท ที่เหลือผมขอก้าน้ำมันปิกบ้าน นะ <laughs> โอเคครับ โอเคนะครับนะโอเคถ้าจะได้เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกัน นะครับขอบคุณครับ แบ่งก้วนเลยครับผม